บอลตื่นได้แล้วนาฬิกาปลุกแล้วเนี่ยสายแล้วไปโรงเรียน
ขอนอนอีก5 นาที
ไม่ได้แล้วเราไปโรงเรียนไม่ทัน
สายก็สายเหอะผมง่วงจริงๆไม่
จะไม่ลุกจริงๆใช่ไหม
君の虜になってしまえばきっと。
อย่าแกล้งให้ฉี่ตื่นแล้วก็ได้แนวโทรศัพท์มาดูเวลาหน่อยดิโอ้ทำไมรูปหน้าจอเป็นรูปผมกับพี่บอยอ่ะ
ก็รูปคู่เราไง
สวยจังมันทำยังไงอ่ะ
อ่ะขั้นตอนแรกนะครับผมเราเข้าไปดาวน์โหลดแอป My Icon เลยนะครับผมเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีธีมให้เราเลือกอีกมากมายเลยนะครับผมแต่ว่าพี่บอยชอบอันนี้พี่บอยก็เลือกอันนี้นะครับผมกดตามเลยนะครับต่อไปนะฮะผมแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอป
Okay.
Magic Widget นะครับผมก็เข้าไปเลยแอปเลยครับผมเข้าไปแล้วก็กดกำหนดเองนะครับผมกดกำหนดเองแล้วก็เพิ่มรูปภาพนะครับผมมีภาพให้เลือกมากมาย หรือเราจะเอารูปตัวเองก็ได้ผมแต่ว่าชอบรูปคู่รูปนี้ก็เลยเลือกแล้วก็ปรับขนาดได้เลยนะครับผมตามใจชอบของเรานะครับกดเสร็จสิ้นไปเสร็จสิ้นนะครับผมกดเสร็จสิ้นเสร็จแล้วก็ไปตั้งค่าล่วงหน้านะครับผมแล้วก็กดเลือกนะครับผมแล้วก็กดบันทึกเลยครับผมแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับผมง่ายมากแล้วก็สวยมากด้วยครับเป็นไงล่ะ
Okay.
สวยมาก
โอ้โหตกแต่งหน้าจออย่างง่ายน่าใช้อีกแถมรูปคู่อีกด้วย
แน่นอนแต่ก่อนอ่ะรีบไปอาบน้ำเถอะมันสายมากแล้วไม่งั้นจะความอีกนะ
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว